โอเคมาถึงในส่วนของสามแปดแปดสามเลขคู่นี้เขาเรียกว่าคู่ธาตุลมเออเขาเรียกว่าคู่ธาตุลมเนี่ยความเป็นลมคือไม่มีตัวตนจับต้องไม่ได้แต่รู้สึกได้ว่ามันร้อนว่ามันเย็น นะฉะนั้นเนี่ยนะครับความเป็นลมมันมีความรวดเร็ว เลขอะไรแล้วแต่ที่มาคู่กับสามเนี่ยนะครับก็ล้วนแต่ ที่จะส่งผลทำให้เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียคิดทำอะไรก็ว่องว่องไวๆเป็นธรรมดามันเป็นเลขที่เรียกได้ว่า คู่อารมณ์ร้อนก็ว่าได้นะและยิ่งแปดก็เป็นลมนะ สามก็เป็นลม ต้นลมกับปลายลมมาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับคำตอบที่มันได้ก็คือโคตรเร็วครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าโคตรเร็วนะโคตรเร็วนะทำอะไรจะปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนะตัดสินใจด้วยอารมณ์โดยส่วนใหญ่ คิดทำอะไรไม่รีไม่รอนะและก็เป็นคนที่หนึ่งค่อนข้างแก้ปัญหาได้ทันท่วงที ทำอะไรไม่อืดอาดไม่ยืดยาด นะขยันขันแข็งบ้าบินนะ มีอะไรก็อาจจะถึงขั้นบอกอารมณ์ร้อนที่บอกว่าเอะอะโผงผางได้ง่ายนะแตกคือแตกนะพังคือพังใช้อารมณ์เป็นตัวนำตัวนี้ต้องระวังให้มากนะและเป็นคนที่ชอบทำอะไรที่ค่อนข้างเสี่ยง เสี่ยงในการลงทุนทำนู่นทำนี่กล้าได้กล้าเสีย ด้วยความเป็นลมเลยทำให้เป็นคนที่อยู่กับที่ไม่ค่อยได้นะมันรู้สึกไม่เป็นแต่อยู่เนาะเออเขาเรียกว่าเดินทางไปโน่น <laughs> เดินทางไปนี่นะชอบทำงานอะไรที่มันต้องมีการเคลื่อนย้ายเคลื่อนไหว อยู่ตลอดเวลา จึงไปทำจึงเป็นคนที่อยู่กับบ้านไม่ค่อยติดนะเป็นคนที่ชอบแข่งขันอชอบงานที่มันต้องท้าทายไม่ซ้ำซากนะไม่หยุดนิ่งตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะครับธุรกิจอะไรหรือทำอะไรก็แต่เนี่ยนะครับให้ฉันอยู่เฉยๆมันรู้สึกไม่ค่อยชอบอ่ะ แต่ถ้าบอกให้อยู่เฉยๆต้องเป็นงานที่มันออกเป็นสีเทาๆหน่อยเออธุรกิจที่มันมีสลัวสลัวหน่อยเออพวกธุรกิจกลางคืนพวกผับหรือพวกงานอีเวนต์งาน organize งานการตลาดอย่างเงี้ยนะครับงานที่มัน ไม่ค่อยจำเจสักเท่าไหร่นักหรือถ้าจำเจมันก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องของพวกราหูพวกเนี้ยนะครับถึงจะดี นะดังนั้น เลขนี้มันเป็นคู่ที่เอาตัวรอดได้เก่งเออแต่ไม่ค่อยแน่นอนนะเพราะในความเป็นลมเนี่ยมันไม่รู้ว่ามันจะมาทิศไหนจะเป็นลมใต้หรือจะเป็นลมเหนือ ดังนั้นเวลาที่ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับจึงไม่ค่อยมั่นคงและไม่ค่อยแน่นอน ใครที่มีเลขนี้อยู่ในสี่ตัวท้ายของบัตรประชาชนต้องระวังเรื่องของคำว่าเชื่อคนง่าย นะติดจะหูเบาไปนะเขาเรียกว่า มันหวั่นไหวง่ายมันลวนเลง่ายนะครับโดยเฉพาะเวลาที่ใครพูดอะไรก็มักที่จะเชื่อง่ายๆจนทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่ค่อยระวังเนื้อระวังตัวตัวเอง นะเพราะอะไรครับเพราะด้วยอารมณ์ในการตัดสินใจจึงทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับกับคนอื่นนั่นแหละนะครับที่จะนำเรื่องราวของปัญหาอะไรต่างๆมากมายเข้ามาให้กับตัวเราทำให้เราเกิดความเดือดร้อนอยู่ตลอดเวลา นะปัญหาโดยส่วนใหญ่ก็มาจากคนอื่นไปพูดไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ คนอื่นก็มักที่จะมองเราไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักจึงเกิดเป็นเรื่องราวของการทะเลาะวิวงวิวาทกันได้ค่อนข้างง่ายนะครับเรื่องนี้ต้องพึงระวังให้มากแต่ถ้ามองในเรื่องราวของความรักครับ รักเนี่ยของคนที่มีสามแปดแปดสามเป็นรักที่รักซ้อนซ่อนเงื่อน <laughs> มันเป็นรักที่แบบต้องมีแอบอ่ะอืมต้องมีการเก็บนะสแปร์ไว้ นะมักที่จะไปรักไปชอบหรือไปมีส่วนเกี่ยวข้อง กับคนที่เขามีเจ้าของอยู่เสมอ หรือคนที่เขามีเจ้าของก็มักที่จะเข้ามาทำการเกี่ยวข้องกับเราอยู่เสมอถ้าจิตใจเข้มแข็งนะนึกถึงบาปบุญคุณโทษมันปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ จนทำให้จิตใจของเราเข้มแข็งไม่เผลอเลอนะฮะไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นความทุกข์ก็จะไม่เกิด นะตัวนี้ต้อง ต้องฝึกสติของตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับถ้าตัวนี้มันอ่อนแอลงไปเนี่ยนะครับจิตใจเรามันหวั่นไหวอยู่แล้วเชื่อใครง่ายอยู่แล้วนะครับอาจจะทำให้ความเดือดร้อนหรือความเสียหายต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับเข้ามาในชีวิตของเราได้ค่อนข้างง่ายแต่แน่นอนนะครับว่าคนที่มีสามแปดแปดสามมักประสบความสำเร็จนะ ต่างถิ่นต่างแดนเอออะไรที่มันอยู่กับที่กับทางเนี่ยไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะ ส่วนใหญ่คือจะต้องเป็นเป็นอะไรที่มันไม่อยู่กับที่ไม่ได้บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองเอ่อไปประสบความสำเร็จนะครับด้วยความรู้ความสามารถของตัวเองอยู่ เอ่อตลอดเวลาอยู่ที่แดนไกลนั่นแหละนะครับแต่สิ่งที่สำคัญเลขนี้ต้องเตือนมากๆว่าอย่าประมาทเป็นอันขาด เพราะความประมาทความเผลอเลอสิ่งต่างๆเหล่านี้จะนำมาซึ่งความเสียหายให้กับชีวิตของคนที่มีสามแปดแปดสามไม่ว่าจะอยู่ในคู่ใดก็ตามแต่คู่หน้าคู่กลางคู่หลังต้องพึงมีสติอยู่ตลอดเวลานะครับนี่คือ รายการเส้นทางดวงกับผมอาจารย์พัฒน์ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธรศาสตร์แห่งความจริงศาสตร์แห่งความเชื่อสู่ความสำเร็จที่มั่นคงฝากไว้ครับฝากไลค์ฝากแชร์ส่งต่อเรื่องราวดีๆเป็นกำลังใจเพื่อให้เกิดการพัฒนา ศาสตร์ดีๆสิ่งดีๆเพื่อเป็นแนวทางในการตั้งรับปรับแก้ให้กับหลายท่านหลายคนที่สนใจในเรื่องราวของศาสตร์ชีวิตของคนเรานะครับเก่งบางครั้งมันไม่พอมันต้องอาศัยเฮงมันต้องอาศัยความเชื่อ เป็นตัวหนุนนำหรือจับมือเดินเคียงคู่กันไปก็จะทำให้ชีวิตของเรามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นั่นเองครับอ่ะผ่านไปครับสำหรับสามแแปดแปดสาม เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าเลขสามนะครับกับคู่สุดท้ายในหมวดนี้ ก็คือสามเก้าเก้าสามเนี่ยนะครับจะส่งเสริมหรือหนุนนำชีวิตของคนที่มีเลขคู่นี้อยู่ในสี่ตัวท้ายของบัตรประชาชนไปในทิศทางใด สักครู่รู้กันครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามช่องหมอพัช ชัวร์ป๊าปเก่งต้องบวกเฮงด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากผมนะครับ
ทำไมขายของไม่ค่อยดี ทำไมลูกค้าไม่ค่อยมี ปีนี้ดวงดีหรือไม่ ควรลงทุนไหม จังหวะชีวิตในปีนี้ควรทำอะไรดี ปรึกษาเส้นทางชีวิตของคุณวันนี้ กับอาจารย์พัฒณัฐพงษ์เลิศวัฒนธรผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ไพ่พยากรณ์เลขศาสตร์เบอร์โทรศัพท์ชื่อสกุลมงคล และศาสตร์ฮวงจุ้ยตามหลักวิชาฮวงจุ้ยโบราณฮวงจุ้ยประยุกต์ที่ใช้ในการตรวจหาจุดบกพร่องของชีวิตท่าน และคำแนะนำในการแก้ไขอย่างไรให้ชีวิตพลิกกลับมาดีได้โทรนัดตรวจฮวงจุ้ยบ้านฮวงจุ้ยธุรกิจหรือนัดตรวจดวงชะตาเพื่อปรับแก้ชีวิตของท่านโทร ศูนย์หกสอง หกสี่เจ็ด เก้าเจ็ดเก้าเก้า ศูนย์หกสอง หกสี่เจ็ด เก้าเจ็ดเก้าเก้า เส้นทางชีวิตเราลิขิตเองได้เชื่อสิ